สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่ชุแชนแนลจ้า วันนี้แม่ชูทำต้มเล้งแซ่บค่ะ เปื่อยๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะดูค่ะเปื่อยๆเลย ทำต้มเล้งแซ่บกินเองนะคะ อร่อยๆค่ะเพื่อนๆ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ แม่ชูต้มน้ำ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ ใส่สามเกลอกระเทียมพริกไทยรากผักชีตำนะคะ เมื่อกี้สามเกลอแล้วก็ใส่เล้งนะคะ สองกิโล อันนี้เป็นหม้อแรงดันนะคะ แล้วก็ซุปหมูก้อนน้ำตาลกรวด ค่ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อล็อกไว้นะคะ ก็ต้มไปประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ เปิดฝาเช็คดูความเปื่อยของเล้งบ้างค่ะ ถ้ามันเปื่อยก่อน สี่สิบห้า นาทีเราก็ออกก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้แม่ใช้ไฟเตาถ่านนะคะ ต้มอยู่หน้าร้าน ทีนี้สักพักหนึ่งเตาแม่พัง <laughs> แม่ก็เลยย้ายมาเป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ใส่ผงปรุงรส สามสิบ กรัมค่ะ ก็พอเปื่อยนะคะ ก็ตักใส่ชามหรือถ้วยได้เลยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมะนาว สองช้อนแกงค่ะ พริกตามใจของเพื่อนๆเลยนะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่งขึ้นช่าย ค่ะ พริกไทยค่ะ จากนั้นก็ชงให้เข้ากันค่ะ อันนี้ถ้วยแม่เล็กไปเนาะ ค่ะ แม่ก็จะตักน้ำราด จริงๆเพื่อนๆผสมเครื่องกับน้ำซุปแยกต่างหาก แล้วค่อยเอามาราดที่เล้งก็ได้นะคะ ค่ะ แม่ชิมรสดูแม่ก็เพิ่มน้ำปลาไปนิดนึงค่ะ แค่นี้ก็อร่อยอร่อยแล้วค่ะ แค่นี้ก็ได้ต้มเล้งแซ่บอร่อยอร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่ชูด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ